สวัสดีค่ะเด็กๆที่เรียนออนไลน์อยู่ทางบ้านนะคะบ่ายนี้เรามาเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะหนังสือภาษาไทยนะคะเล่มสีชมพูเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะภาษาไทยเล่มที่เป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วเด็กๆเปิดไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะในเรื่องของมาตรากกกดกลกบตัวสะกดหลายตัวนะคะจากหน่วยการเรียนรู้ที่สามเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแบบตรงมาตราก็คือมีแค่ตัวเดียวมาตราละหนึ่งตัววันนี้นะคะคุณครูจะมาต่อในเรื่องของมาตราที่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะ เรามาเริ่มกันที่มาตรากกก่อนเดี๋ยวครูจะทวนให้นะคะเด็กๆอันนี้เด็กๆเคยเรียนมาบ้างแล้วพื้นฐานตอนป สอง นะคะคุณครูจะทวนให้อีกทีนะคะ มาตรากกเด็กๆคะในห้องตอบครูหน่อยมาตรากกออกเสียงเหมือนอะไรสะกดคะลูก เหมือนกอ กอไก่สะกดใช่ไหมคะประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างคะลูก
กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆัง
อ่าเก่งมากค่ะแบบนี้นะคะเด็กๆจะประกอบไปด้วยสี่ตัวนี้นะคะออกเสียงเหมือนกับกอไก่เป็นตัวสะกดเลยค่ะถ้าเด็กๆเห็นมีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดเด็กๆก็เทียบเสียงเลยว่ามันอยู่ในมาตราแม่กกใช้เสียงเดียวกับกอไก่นะคะ อ่ะต่อไปค่ะลูกเด็กๆในห้องคะมาตรากบค่ะกบออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกดลูก
บอใบไม้
บอใบไม้สะกดมีตัวอะไรบ้างคะ
บอใบไม้ปอปลาพอพานพอสำเภา
อ่าถ้าเด็กๆเจอสี่ตัวนี้นะคะให้เด็กๆเทียบเสียงก็คือเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดเลยนะคะอันนี้เด็กๆจะต้องฝึกการจำนะคะแล้วก็ทำบ่อยๆอ่านบ่อยๆนะคะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะลูกมาที่มาตรากล ออกเสียงเหมือนอะไรสะกดลูก
นอหนู
เหมือนนอนหนูสะกดแต่มีประกอบไปด้วยตัวพยัญชนะอะไรบ้าง
ยอหญิงนอเนนนอหนู รอเรือลอลิงรอจุฬา
อ่ารอจุฬายังจำกันได้ไหมคะลูก นะคะถ้าเด็กๆเจอนะคะพยัญชนะหกตัวนี้ก็ให้เทียบเสียงตัวสะกดเหมือนกับนอหนูสะกดเลยนะคะและมาตราสุดท้ายค่ะลูกมาตรากดเสียงเหมือนอะไรสะกดคะลูก
ดอเด็ก
ดอเด็กสะกดนั่นเองซึ่งได้แก่ตัวแรก
จอจานชอช้าง
ดอชดา
ด
ทอปะ ทอ
ขอฐานดอเด็กต่อเต่าถอถุงสอฤษีสอเสือ
อ่าเก่งมากค่ะเพราะฉะนั้นมาตรากดนี่โอ้โหมีพยัญชนะ เพียบเลย อันนี้เด็กๆต้องจำนะคะ แล้วก็ทำบ่อยๆนะคะ ฝึกทำบ่อยๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แต่ก่อนจะทำแบบฝึกหัดเรามาอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ เด็กๆเปิดที่หน้า ยี่สิบเก้า ก่อนค่ะลูก เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำในมาตรากกกดกลกบตามครูก่อนนะคะ เจอไหมคะ หน้า ยี่สิบเก้า ค่ะ
อ่ะหนูเปิดมา
แบบนี้นะคะหน้ายี่สิบเก้าเดี๋ยวเราจะมาอ่านนี้กันนะคะ
หนูเปิดอยู่หน้ายี่สิบเก้าพอดีเลย
อ่าอ่านตามครูเลยนะคะ คำแรกประมุขค่ะ
ปะหมู
วิหก
วิหก
ยกเมฆ
ยกเมฆ
เอกราช
เอกราช
สุขภาพ
สุขภาพ
คำนวณ
คำนวณ
ปฏิทิน
ปฏิทิน
เกียรติคร้าน
เกียรติคร้าน
จักรวาล
จักรวาล
สันนิษฐาน
สันนิษฐาน
ไหวพริบ
ไหวพริบ
ปรารภ
บารบ
แบบฉบับ
แบบฉบับ
สับประงก
สับประงก
อิสรภาพ
อิสรภาพ
พิชิต
พิชิต
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
ราษฎร
ราษฎร
อุทยาน
อุทยาน
อัตโนมัติ
อัตโนมัติ
อ่า เดี๋ยวถ้าเด็กๆที่ออนไลน์นะคะ ฟังไม่ทันเด็กๆไปย้อนคลิปดูได้นะคะ แล้วก็อ่านทวนตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า สามสิบ เลยค่ะ อ่า เปิดไปที่หน้า สามสิบ นะคะ ขอยืมเลยค่ะ เจอไหมคะ อ่า หน้า สามสิบ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นดอกไม้อย่างนี้นะคะ
แล้วก็อานาก็ทำไปแล้วด้วย
อันดับแรกเด็กๆอ่านนะคะ เขาให้ทำอะไรคะนักเรียนเด็กๆดูนะ ให้นักเรียนจำแนกคำต่อไปนี้มาเขียนตามเสียงตัวสะกดแล้วอ่านคำ เด็กๆดูในกลีบดอกนะคะ กลีบดอกเขาจะแยกออกมาตามมาตราเลยค่ะ มาตราโกก มาตรากล มาตรากบ และมาตรากดนะคะ เด็กๆก็ต้องไปหาตัวสะกดที่อยู่ตรงตามมาตราที่เขาให้มานี้นะคะ เขียนเติมลงไปในนี้จนครบในกรอบที่เขาให้มานี้นะคะ หนึ่งงานนะคะ
แค่นี้เหรอ
และงานที่สองค่ะเด็กๆมาดูต่อหน้านี้ค่ะ หน้าที่สามสิบเอ็ดค่ะ หน้าที่สามสิบเอ็ดอันนี้ให้เด็กๆดูภาพนะคะ ว่ามันคือภาพอะไร แล้วก็เติมคำให้มีความหมายตรงกับภาพ
อาหาร
โดยคำที่เติมนะคะ จะเป็นคำที่อยู่ตามแม่ มาตราแม่กบ กบ กล กด เด็กๆต้องหาตัวสะกดนะคะ แล้วมาเติมให้ถูกต้องตามคำศัพท์นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็เขียนคำอ่านนะคะ ลงไป คำสองหน้านี้วันนี้เยอะไปไหมคะ ยากไหม ยากไหมทำได้ไหมอ่า ไม่ยากค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่ออนไลน์ทางบ้านด้วยนะคะ ไม่ยากนะคะ ภาษาไทยบ่ายนี้คุณครูฝากไว้สองหน้านี้นะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ และถ้าเด็กๆที่ออนไลน์ยังไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆก็สามารถเปิดหนังสือเรียนได้นะคะ มีหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยค่ะ เปิดในหน่วยที่สี่เลยค่ะ ในเรื่องนี้ จะมีการอธิบายรายละเอียดหมดเลยค่ะ นี่ค่ะจะมีตัวอย่างของคำแบบนี้นะคะ ในระหว่างที่เด็กๆออนไลน์เด็กๆเปิดแล้วก็อ่านทบทวนทำความเข้าใจไปก่อนนะคะ เพราะเนื่องจากเรื่องนี้เด็กๆก็มีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ จากตอนป สอง คุณครูเชื่อว่าไม่ยากนะคะ เด็กๆน่าจะทำได้นะคะ ตั้งใจทำงานแล้วก็สู้ๆกันนะคะ ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้วก็กลับมาเรียนกันนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย